นอนคิดนอนเพ้อฉันเองจะทำได้ไง เกิดมาคราวเดียวก็อยากลองให้รู้ไป ทำศูนย์ประชุมที่ยิ่งใหญ่และไม่เหมือนใคร
เราจะไม่หยุดยั้ง
ของที่ได้มาส่งต่อให้คนจน
ไม่หยุดการพัฒนาโลกที่สอง คุณมารวยสุวานิชจัดสร้างศูนย์ประชุมโลกที่สอง
ยังมีผู้คน
เพื่อรองรับกิจกรรมของบุคลากรเมืองล้ำสมัย
ต้องการอีกมาก
และเพื่อส่งเสริมการพัฒนาโลกที่สองมีกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้คนหันมาทำบุญกุศลมากขึ้น การพัฒนาโลกที่สองด้วยการจัดงานแต่งงานของเหล่าดวงวิญญาณ มอบโอกาสให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือผู้ที่พบรักกันในโลกที่สองได้สมหวังกับความรักครั้งใหม่ การประกวดนางงามโลกที่สองสำหรับผู้ที่รักความสวยงามได้สมหวัง มีเวทีประกวด มีการแข่งขัน มีการประชาสัมพันธ์ไปทั่วโลก การจัดงานแต่งงานของเหล่าสัตว์ต่างๆ มอบโอกาสให้เหล่าสัตว์ทุกชนิดได้สมหวัง มีความสุขสดชื่นของชีวิต การสร้างวัตถุมงคลรุ่นที่หนึ่งทั่วโลก เป็นการสามัคคีร่วมกันทำบุญกุศลทุกเชื้อชาติทุกศาสนาในโลก การทำบุญกุศลทั่วโลกพร้อมๆกันไม่แบ่งแยก เป็นความสามัคคีปลองดอง ผลงานมอบแด่มูลนิธิมารวย การประกวดวงตระกูลดีเด่นของโลก จุดประสงค์เพื่อสร้างรูปแบบที่ดีของวงตระกูล ยกย่องเชิดชูบรรพบุรุษ พร้อมกับชักชวนผู้คนทั่วโลกมาร่วมกันทำบุญกุศล มอบให้เหล่าดวงวิญญาณทั่วโลก ส่งต่อคนชรา เด็กกำพร้าและคนยากไร้